เป็นแฟนสีเบิ่งสีแยงเจ้าให้ดี หาจับเขียดขุดจุดจี หาออมหมากมีมาให้กิน นั่งลิ่นอยู่เทียง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคุณลูกเนื้อค่ะ ทุกคนจ๋าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะก็มาพบกับเปิ้ลอย่างเช่นเดิมเช่นเคยเนาะค่ะ กับการ reaction เพลงม่วนๆเนาะพี่น้องจากคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะเปิ้ลก็จะมา reaction เพลงทางสปปลาวจ้า เพลงที่จะนำมา reaction เนาะค่ะมีชื่อว่าของขังพี่น้อง <laughs> ชื่อเพลงชื่อของขังเนาะค่ะจากนักร้องเนาะค่ะก็คือไอ้ BIGYAI แบเกอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งร้องคู่กันกับ K9P หรือไอ้กบนั่นเองจ้าซึ่งนักร้องสองหนุ่มนี่เนาะค่ะก็ได้พระเอก เอ็ม วี คือไอโซพนานาน่านั่นเองค่ะ แล้วนางเอก เอ็ม วี ก็คือน้องเจ๊หมอมเป็นเน็ตไอดอลทางสปปลาวจ้าจ้าถ้าเกิดคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะ เปิ่นผิดพลาดประการใดในการ reaction เพลงหรือเว้ายังผิดไปนะคะ เปิ่นก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะค่ะจ้าแต่ก่อนเราไปฟังเพลงหรือว่าเราฟังเพลงจบแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจเนาะค่ะให้นักร้องกับเปิ้ลคนลูกเหนือโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองค่ะจ้าเราก็มาฟังเพลงของขังกับชม เอ็ม วี กันเนาะค่ะว่าเป็นหยังเพลงนี้กับ เอ็ม วี จะเฮ็ดขึ้นมาจังใดเนาะค่ะกับเพลงที่มีชื่อว่าของขังของไอ้แบกกึกับไอ้กบ K9P กันเลยจ้าอ่ากบ K9P กับไอแบกคือนั่งรถอีแต๊กแต๊กมาแล้ว แน่พระเอก เอ็ม วี กับนางเอก เอ็ม วี ปั่นจักรยานมาแล้วค่ะสองสองสอง
น้องสาวเจ้าอยู่บ้านใดอายอยากไปอยู่ไกลไกลและอยากไปอ้ยู่ในใจของน้องได้บ่แม่การดา
โอ ยบรรยากาศ ดีมากเลยอ่ะทุ่งนาเนาะค่ะ
น้องนั้นน่าฮักอีหลีเจ้ามีแฟนอายก็สิคอยท่าอายฮักทุกช่วงเวลาถ้าเจ้ามีแฟนก็เกี่ยวเลิกซาแอบเบิ่งเจ้าและอาบน้ำแต่น้อยเฮ้ยแอบมักเจ้าเด้อผู้สาวซ้ำน้อยเว้าอีหลีและบ่ได้ซ้ำอ้อยต่อให้มีแฟนอายก็บ่ยอมถอยเฝ้าเลิกกับแฟนเจ้าสามาคบกับอายนี่นะและอายนั้นขอสัญญา
มาขี้ดื้อแท้เจ้า ขี้ดื้อแท้
ถ้าได้เจ้าเป็นแฟนสีเบิ่งสีแยงเจ้าให้ด
คาเต้น
ี หาจับเขียดขุดจุดจีหาออมหมากมีมาให้กินนั่งลิ่นอยู่เถียงนาอายลิ่นกีตาร์เจ้าห้องเพลงลิงตกสางหามยันตรงเลงให้มันเป็นเพลงก็สุขใจเป็นเพลงก็สุขใจเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหาปลามาก่อยผู้สาวสำน้อยละอายเอามาซอยพาไปกินจีหอยอยู่ที่เถียงนาน้อยอายทักเฟซไปเจ้าก็มิดอ้อยจอยมานี่อายสิเว้าสู่ฟังน้องนั่นแหละโคตรเป็นตาสางอยากถามว่าหากอายบ่ถ้าเจ้าบ่ฮักเดี๋ยวสิถือของค้าง
มีจิ้มจิ้มจิ้ม เนี่ยอ่ะท่าเต้น
เดี๋ยวสิถือของ
พอน้องลิซ่า
อ้ายนี้ก็โสดโสดมาเป็นปีคนดูแลหัวใจมันก็ยังบ่มี I'm a คนธรรมดา and have no money จะเป็นไปได้บ่ Be your hobby I'm so so happy You are so beauty ค่อยโคตรจะ
ท่าเต้น
lonely ที่เจ้ามาเป็นแฟนคงดี You are the one and honey โอ้คนนี้ยังโคตร lovely แต่เสียดายเจ้าหันมีสามี
เสียดายเจ้ามีสามีแล้ว
oh แต่บอกเป็นยัง I don't worry พอเปิดเจอกัน ดี เอ็ม ไอ ที ไอยังคงคอยทานอยู่บนนี้ทาเจ้าตลอดบ่ว่าจะปี
เปิดฟังบ่ทัน
You are so sexy อันนี้บ่แม่นไผ This is K nine P หน้าตาจะบ่หล่อปานใดหน้าแบบอันนี้แหละโคตรจริงใจ เห็นเจ้าแล้วละอดใจบ่ไหวเคียวเลยข้าได้เจ้าเป็นแฟนสีเบิ่งสีแยง
น่าหล่อจริงใจเนาะค่ะ
เจ้าให้ดี
เจ้าให้ดี หาจับเขียดขุดจุดจีหาอมมักมีมาให้กิน นั่งลินอยู่เถียงนาไอลินกีตาร์เจ้าห้องเพลง
เจ้าห้องเพลง
ลิงตกสร้างหามยานตรงเลงให้มันเป็นเพลงก็สุขใจ
ก็
เป็นเพลงก็สุขใจเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าป่ามาก้อยผู้สาวสำนักอายเอามาซอย
โอ้บรรยากาศแบบ
พาไปกินที่ห้อยอยู่ที่เถียงนาน้อยอายทักเฟซไปเจ้ากับมิดอ้อยจอย
งามมากๆเลยค่ะ
มานี่ละอายสิเว้าสู่ฟัง
ข้าวก็งาม
เจ้านั่นละโคตรเป็นตาสาง อยากถามว่าฮักอายบ่ถ้าเจ้าบ่ฮักเดี๋ยวสิถือ
ถ้าได้เธอเป็นแฟนสีเบิ้งสีแย่งเธอให้ดี หาจับเขียดขุดจุดจีหาออมบักมีมาให้กิน
อืม
นั่งลินอยู่เทียงนาผมลินกีตาร์เธอห้องเพลง
วิถีแถวบ้านเราเนาะค่ะเนาะ
ลิงตกสร้างหำยันตรงเลงให้มันเป็นเพลงก็สุขใจ เป็นเพลงก็สุขใจเฮ็ดให้เฮ็ดนาหาปลามาก้อย ผู้สาวสำน้อยและผมเอามาซอย
โอ้ทีมงานเนาะค่ะทีมงานเพิ่นเนาะค่ะ
สิพาไปกินจีหอยอยู่ที่เถียงนาน้อย ผมทักเฟซไปเธอก็มิดอ้อยจอยห้วย มานี่ผมสิเว้าสู่ฟัง เธอนั้นละโคตรเป็นตาสั่ง อยากถามว่าฮักผมบ่ถ้าเธอไม่ฮักเดี๋ยวสิถือของขัง
<laughs> บ่ฮักสิถือของขลัง
ฟังไว้นะเดี๋ยวสิถือของขังล่ะเดี๋ยวสิถือของขัง
อะไรนะ
เดี๋ยวสิถือของขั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 ง
เดี๋ยวสิถือของขลัง เดี๋ยวจะถือของขลังเด้อ ถ้าบ่ฮับนี่เนาะ จ้า เพลงของขลังกับ เอ็ม วี เนาะค่ะก็จบลงแล้วค่ะทุกคนจ้าจบไปด้วยความม่วนๆความตลกความฮาๆนั่นเองเนาะค่ะ คือเหมือนจะเป็นเพลงอกหักเนาะค่ะ แต่บวกด้วยการที่ว่าดนตรี เนื้อเพลง แล้วก็ เอ็ม วี เนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดเหมือนกับว่าให้เศร้าเนาะค่ะ ทุกคนจ้าถ้าเกิดมักถ้าเกิดชอบเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะ เข้าไปเป็นกำลังใจนักร้องเนาะค่ะ คือไอแบกือกับไอกบ K ไนน์ พี เนาะค่ะ โดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ รวมถึงเปิ้ลขั้วโลกเหนือด้วยเนาะค่ะ คลิปต้นฉบับเพลงเนาะค่ะ เปิ้ลจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอการ reaction นี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่ชมจนจบคลิปจบวิดีโอจบการ reaction เลยเนาะค่ะ ทุกคนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าใหม่เนาะค่ะ ทุกคนจ้าสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
ถ้าเจ้าบ่ฮักเดี๋ยวสิถือของขัง เดี๋ยวสิถือของขัง เดี๋ยวสิถือของขัง
อ้ายนี้